คนนั้นได้เปลี่ยนแปลงไปจากคนที่ไม่เคยคิดร้ายกับใครก็เริ่มอิจฉาริษยาเพราะชาวบ้านเขามีแต่การประจานมีแต่การ <coughs> วิจารณ์กันให้สนุกปากให้สนุกใจเพื่อให้เป็นอุปนิสัยแห่งการตำหนิติเตียนผู้อื่นเราก็เห็นว่าใครๆเขาก็ทำกันเราก็ทำในที่สุดก็จึงมีแต่เรื่องที่จะเสียหายไม่มีเรื่องแห่งกุศลไม่เคยชื่นจะชื่นชมยินดีอะไรมีแต่เรื่องของการจับผิดมีแต่เรื่องของการขัดขวางคนทำคุณงามความดีนินทาว่าร้ายผู้คนทั้งๆที่เรื่องราวต่างๆก็ไม่จริงหรือไม่รู้ไม่มีข้อมูลไม่ได้มีหลักฐานเอาแค่ความรู้สึกเอาแค่การอนุมานด้วยความคิดและประสบการณ์คิดว่าน่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็เลยทำผิดทำบาปในที่สุดก็จึงกลายเป็นผู้ที่สร้างเวรสร้างกรรมรวมกระทั่งถึงวิญญาณก็จะเข้าสิงสู่ได้มากทำให้เป็นคนที่มีอุปนิสัยถาวรที่มีแต่อุปสรรคมีแต่ปัญหาเป็นคนที่หลงไหลมัวเมาสนุกสนานเพลิดเพลินคนทั้งหลายที่มีอุปนิสัยเรียกว่ามานะทิฏฐิอัตตาตัวตนอหังกามมังกาคิดว่าตัวเองเก่งตัวเองดีตัวเองยิ่งใหญ่ตัวเองมีความรู้ตัวเองมีฐานะมีเงินมีทองตัวเองมีชาติตระกูลดีก็จึงกลายเป็นคนที่จะเหยียดชนชั้นวรรณะกลายเป็นคนปฏิเสธดูถูกเหยียดหยามทำร้ายทำลายผู้อื่นไม่เห็นคุณค่าของคนอื่นไม่มีสัมมาคารวะไม่มีน้ำใจไม่มีอุปนิสัยแห่งการที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันนี่ก็เป็นสิ่งที่บรรดาผีร้ายปีศาจนั่นก็มีผีตัวตนผีมานะทิฏฐิเข้าซ่อเข้าสิงอยู่ในจิตใจยกตัวทำให้ตัวเองเป็นผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้วิเศษดังนั้นก็จึงเป็นปัญหาว่าเมื่อพฤติกรรมที่ออกมาก็จึงเป็นเวรเป็นกรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนทั้งหลายทั้งปวงที่ไม่มีความกตัญญูเป็นผู้มีอกตัญญูต่อบิดามารดาครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณผู้มีบุญคุณ ยามที่ตกทุกข์ได้ยากตามที่ความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นนั้นไปขอความช่วยเหลือไปก้ม ไปก้มไปคามไปกราบไปไหว้จนกระทั่งผ่านอุปสรรคไปได้มีชีวิตที่ดีขึ้นทุกอย่างเป็นผู้ที่สามารถดำรงชีวิตด้วยความผาสุกได้ก็ไม่เห็นใครจะมีคุณค่าไม่เห็นใครจะมีความหมายไม่เห็นใครจะเป็นเรื่องยิ่งใหญ่มีแต่ตัวเราเองเท่านั้นที่ดีได้ช่วยเหลือตัวเองมาทั้งๆที่ตอนที่มาก็เกือบจะตายหมดชีวิตหมดอนาคตหมดหนทางไปแต่เมื่อดีขึ้นก็กลายเป็นคนอกตัญญูไม่เคยแค่จะระลึกถึงไม่เคยที่จะคิดตอบแทนบุญคุณไม่เคยคิดที่จะทำประโยชน์นี่ก็แปลว่าความอกตัญญูทั้งหลายทั้งปวงไม่รู้คุณคนไม่เห็นความสำคัญไม่มีความสำนึกนั้นเป็นผู้ที่ ทำให้ตัวเองนั้นจิตใจหม่นหมองและเป็นผู้ที่ไม่สามารถที่จะรองรับพระธรรมอันยิ่งใหญ่ได้บินดาลบันดาลวิญญาณปีศาจร้ายก็จะเข้าสิงสู่ในตัวคนที่มีใจที่เป็นอกุศลไม่เคยคิดจะทำบุญกุศลไม่เคยที่จะ เห็นประโยชน์ที่ใครก็ตามที่เคยทำให้เรานั้นพ้นจากอันตรายพ้นจากความทุกข์ยากลำบากนี่ก็เป็นอุปนิสัยของคนปัจจุบันพ่อแม่ก็ไม่มีความหมายไม่เคยคิดจะระลึกถึงไม่เคยที่จะช่วยเหลือไม่เคยที่จะสื่อสารไม่เคยที่จะตอบแทนไม่เห็นเป็นประโยชน์มีแต่เรื่องของความน่าเบื่อน่ารำคาญพวกนี้ก็มีผีมีปีศาจที่จะโดนจิตโดนใจไม่ให้ทำคุณงามความดีเพื่อจะใช้ชีวิตของตนเองมีตัวมีตนเป็นที่ใหญ่เป็นที่ตั้งเป็นเรื่องใหญ่นั่นก็แปลว่าผีทั้งหลายทั้งปวงก็ชอบแชชอบที่จะเข้าไปดลจิตดลใจ